โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วกับเกม Minecraft กันกันนี้มันมีชื่อว่า Squid Game เอ้ย Squid Challenge นะครับผม ครับ วันนี้ก็กลับมาจากกรุงเทพแล้วนะครับ นะครับ แล้วนี่อะไรครับไม่ต้องสนใจผมก็ปิดไปเลยนะครับ แน่นอนครับเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนถามว่า ทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เพชรลงลงผิดวัน ก็คือผมไปกรุงเทพมานะครับเมื่อนี้เนาะบอกว่าเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับไปประมาณ สองวันสามคืนนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผมกลับมาถึงมันเป็นคืนที่สามพอดีนะครับเพราะเป็นวันที่สามพอดีเนาะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ดู ที่ดูใน Review and Short Story อะไรอะไรที่ดูอะไรที่ที่ดูในสำหรับคนที่เคยดู DVG Channel Review and Short Cartoon นะครับ อาจจะเห็นคลิปใหม่ที่ลงแล้วเนาะ ที่ผมลงเออว่าไปกรุงเทพนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีโรงแรมด้วยนะครับมีด้านในโรงแรมเห็นด้านในกรุงเทพเห็นด้านในห้างเซ็นทรัลอะไรเงี้ยเนาะ นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยมาแถวนี้มาก่อนนะครับ หรือไม่บางคนอาจจะ อาจจะเคยเห็นโรงแรมนะครับแต่อาจจะนึกชื่อไม่ได้นะครับ เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นโรงแรมมาก่อนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านที่สองนะครับผมด่าน Sugar Honey Cop นั่นเองนะครับ หรือขนมน้ำตาลเกาหลีหรือเรียกง่ายๆว่าคุกกี้เกาหลีนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นคุกกี้หรือเปล่านะเห็นหลายๆคนเรียกมันว่าคุกกี้นะครับ ก็โอเคโอเคครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคุกกี้อันนี้อะไรครับ needle needle ที่แปลว่าแบบเหมือนเข็มเข็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแน่นอนครับสิ่งที่ผมกำลังยืนอยู่คือยืนต่อแถวนะครับหมายถึงว่าปกติเนี่ยมีชาวบ้านมีผู้เล่นมาต่อแถวกันประมาณสามคนนะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีแค่นี้ล่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ทำไม มีคนแค่นี้เองเหรอปกติ มันจะต้องเยอะใช่ไหมล่ะแต่นี่มาแบบใหม่ครับยืนต่อแถวนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อขอตอดีเอ่อต้องขออภัยด้วยครับที่ต้องที่ที่ต้อง ที่ต้องวางเอ่อหูฟังไว้ก่อนนะเพราะว่าแม่เรียกเนาะเมื่อกี้ครับพอดีน้องสาวผมเขาสั่งของมานะครับ ก็น่าจะเป็นพี่หน้าพี่หน้าอะไรน้องหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ข้างหน้าก็นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นผู้คุมนะครับผู้คุมเกม ก็ไม่ได้ลงมอดนะครับผม ก็ได้คำเดียวนะว่าไม่ได้ลงมอดนะครับก็ย้ำนะไม่ได้ลงมอดนะครับ ก็ ก็โอเคครับก่อนที่ผมจะเล่นนะครับให้ทุกคนนะครับผมกดไลค์ตอนนี้นะครับกดไลค์เลยครับ กดยังครับ กดหรือยังเอ่ยกดไลค์ยังครับ กดแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับผม กดไลค์แล้วนะครับก็ไปเริ่มกันเลยนะครับโอเค เมื่อกี้ผมก็เลือกแล้วนะครับ ผมเลือกเป็นอะไรดี โอเคครับผมได้คุกกี้รูปวงกลมนะครับก็ นี่ครับเข็มนะครับให้เข็มนะครับผมก็ทำการแกะเลยครับ แกะออกมาครับ แกะออกมา จะได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหมครับดูสิ เออ เลียเลียครับเลียเลียคุกกี้ครับเลียน้ำตาลเนาะเพราะว่าในซีรีส์เขาจะเลียนะครับเลีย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 ไปส่อง เอาไปส่องแสง ไหนดูสิ อ่าครับผมเลีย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  ขูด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  อ่ะส่องแสง เกือบได้แล้วครับ เลีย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  ขุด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  โอ้เกือบได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเกือบได้แล้วครับผมขุดต่อไปเหมือนเดิมครับขุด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 เหมือนเดิมครับขุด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 จะได้แล้วครับ เลีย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  เลีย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 แกะ แกะแกะแกะ <laughs> พูดโดโรหน่อยนะเลียน้ำตาลนะครับเลียนะ แล้วก็จะเป็นเลีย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 นถ้าพูดแบบเร็วๆเมื่อกี้มันอาจจะเป็นเลียนเนี่ย แบบเลียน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  <laughs> ขุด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 นะครับ เก็บได้แล้วนะครับผมเก็บได้แล้วนะครับเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว เดี๋ยวครับส่องแสงส่องแสง อ่าเก็บแล้วครับเก็บแล้วเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเลีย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  เลีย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 ไปแกะออกแกะ แกะออกแกะออก ขุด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 เหมือนเดิมครับขุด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  ขุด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 เหมือนเดิมครับขุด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 เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลีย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 น้ำตาลครับเลียน้ำตาลเฮ้ย อ่าซองแสง อ๋อได้แล้วครับได้แล้วเหมือนเดิมครับเลีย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  ขุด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  เลียเลียเลีย ขุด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 เหมือนเดิมครับขุดเหมือนเดิม เลีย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 สองแสง จะได้แล้วเอ้ยจะได้แล้ว ขุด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 เหมือนเดิมขุดเหมือนเดิม เลีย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 สองแสง ขุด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 เฮ้ยเกือบได้แล้วครับเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมแกะน้ำตาลออกมาจนกลายเป็นรูปวงกลมไปแล้วนะครับเพราะว่าคุกกี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นคุกกี้รูปวงกลมนะครับ ก็แกะง่ายนะครับผมแกะง่ายแถมแบบแถมแบบง่ายด้วยนะครับ ก็โอเคครับคุณผู้ชมก็ผ่านด่านนี้แล้วนะครับผ่านแบบได้ผ่านมาได้แบบบุดหวิด <laughs> ผ่านมาได้อย่างบุดหวิดนะครับ ก็โอเคครับ ก็โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ชนะด่านที่สองแล้วนะครับว่าไงผู้คุมเนี่ยดูดู เป็นไง เป็นไง เข้ารอบยัง โอเคครับผมเราเข้ารอบแล้วนะครับ ก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็โอเคกับผู้ที่ผมก็โอเคครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ครับผม